สวัสดีครับ อยู่กับลุงโทนี่นะครับ วันนี้ตื่นมาลุงนี่ก็คิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทำฟาร์มเยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้เงินเยอะมาก คือไม่มีตังค์แล้วครับ บอกตามตรงคือไม่มีตังค์ละลุงนี่คิดว่าอยากจะไปหากู้เงิน สักก้อนหนึ่งเอามาทำฟาร์มต่อ ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ก็คือต้องไปกู้แหละ ถ้ายังไงก็ตามนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะฮะ ตามดูครับว่าลุงโทนี่จะไปกู้เงินจะได้ไหม เดี๋ยวลุงนี่ขออาบน้ำแต่งตัวก่อน ก็เดี๋ยวเราจะไปขอยื่นสินเชื่อกู้กันครับว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะฮะ ดูไว้เป็นตัวอย่างครับ ถ้าเกิดทำอะไรแล้วไม่มีเงินไม่สามารถไปต่อได้ที่เดียวครับ เห็นเขาบอกว่าเฮงลิสซิ่งครับปล่อยกู้ง่าย ลุงนี่จะลองไปเฮงลิสซิ่งดู เดี๋ยวนี้ขอ ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ คือวันนี้ลุงโทนี่ จะมาขอสินเชื่อ จะมาลองกู้เงินดูครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าของเฮงลิสซิ่งเนี่ยเขาปล่อยสินเชื่อง่าย เดี๋ยวลุงนี่จะลองเข้าไปคุยดู คืออายก็อายครับบอกตามตรงคืออายมากนะฮะ แต่ฟาร์มต้องทำต่อ ลุงนี่อยากทำฟาร์มให้เสร็จครับ จะกู้เงินไปทำฟาร์มต่อ ลุงนี่จะลองไปปรึกษาเขาดูว่าสินเชื่อที่เราจะขอเนี่ยมันจะได้ประเภทไหนยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ
นั่งก่อนครับ ตอนนี้ว่าเชิญนั่งกูก็นั่ง
ต่อเรื่องอะไรคะ
มีปัญหาเรื่องการเงินครับ ตอนนี้คือลุงทำฟาร์มแล้วทีนี้เงินลุงไม่พอใช้นะครับ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปปรึกษาใคร ลุงเห็นของเฮงลิสซิ่งได้ยินเขาว่ามาว่าปล่อยสินเชื่อลุงก็เลยเข้ามาถามดู ลุงอยากทำฟาร์มให้มันเสร็จ ลุงก็เลยอยากจะมาปรึกษานะครับว่ามันจะมีทางไหนบ้างกู้ได้ไหม ถ้ากู้จะต้องอะไรทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาปรึกษานี่แหละครับ
ลุงมาถูกที่แล้วค่ะทางบริษัท Heng Leasing ยินดีให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเรื่องสินเชื่อนะคะจะมีสินเชื่อเป็นสินเชื่อที่ดินค่ะแล้วก็เป็นสินเชื่อรถมือสอง
รถมือสอง
ใช่ค่ะแล้วก็รีไฟแนนซ์ของตัวรถมือสองอะค่ะ ค่ะแล้วก็มีสินเชื่อส่วนบุคคลมีสินเชื่อเพื่อเกษตรกร ลุงต้องการใช้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ลุงอยากได้สักประมาณ500,000ครับ ตอนนี้เนี่ยลุงมีรถ
ค่ะ
นะฮะลุงมีรถปิกอัพ ลุงกะว่าถ้าเกิดเอารถเข้าเงี้ยมันจะง่ายไหมมันจะได้เร็วไหมอะไรเงี้ยครับ ระยะเวลาการอนุมัติเงี้ยนานไหมครับ
เรื่องของการดำเนินการเนาะเพียงแค่ลุงนำบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะตอนนี้ทางบริษัทเราจะมีการเช็คเครดิตบูโรก่อนนะคะก่อนการทำสินเชื่อเนาะ
ลุงเคยติดบูโรนะลุงเคยติดบูโรเมื่อ10 ปีที่แล้ว แต่ว่าลุงก็เคลียร์อะไรจบหมดแล้วมันจะเจอไหมแบบเนี้ย
อ๋อถ้าเคลียร์แล้วตัวนี้ไม่มีปัญหาค่ะถ้าไม่มีประวัติเรื่องการยึดรถคืนรถอย่างเงี้ยค่ะไม่มีปัญหาเลยสามารถจัดสินเชื่อกับเราได้เลยค่ะและในส่วนนี้ก็คือ ถ้ามีรถเป็นหลักประกันเนาะแล้วก็มีเล่มมาหาเราตัวนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันด้วยค่ะระยะเวลาการผ่อนชำระก็คือสูงสุดได้ถึง84งวดเลยก็ประมาณ7ปีค่ะใช่ค่ะ
ดีเลยครับก็เงื่อนไขที่หนูบอกลุงเมื่อกี้เนี้ยก็พอจะเข้าใจนะครับมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะก็คือถ้าเกิดสมมุติเรามีเล่มเรามีเล่มรถ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ใช่ค่ะ
มาที่นี่เขาก็ให้คำปรึกษานะครับขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็ถ้าเรามีปัญหาลองมาปรึกษาดูนะครับที่ลุงนี่ตัดสินใจเข้ามาที่นี่นะครับคือมันเป็นมหาชนแล้วอ่ะหนึ่งคือเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยคือตามกฎหมายกำหนดอยู่แล้วไม่ใช่ว่าแบบกู้นอกระบบหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ ก็มันก็มีหลากหลายนะครับหลากหลายจริงๆแล้วก็ลุงก็โอเคนะลุงชอบนะมันโอเคอะสำหรับลุงนะครับลุงคิดว่าลุงจะทำสินเชื่อที่นี่ นะคือมันใช่เลยอ่ะมันมีให้เลือกเยอะครับ
ใช่ค่ะที่สำคัญนะคะตอนนี้ทาง Heng Leasing ของเราอะค่ะมีเปิดสาขาทั่วประเทศตอนนี้มีเกือบ500สาขาเลยค่ะหรือว่าถ้าสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะค่ะติดต่อได้ที่เบอร์1361หรือว่าที่ Facebook เพจของ Heng Leasing ได้เลยนะคะ
ก็คือเยอะเลยนะครับสาขามี500กว่าสาขาทั่วประเทศเฮงลิสซิ่งนะครับโอเคครับงั้นดีเลยครับเดี๋ยวลุงขอเอาเอกสารให้หนูลองตรวจสอบให้ลุงหน่อยนะครับก็ยังไงลุงฝากดูหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะยินดีให้บริการนะคะเดี๋ยวตัวนี้หนูจะทำการส่งตรวจเครดิตภายใน2ชั่วโมงลุงจะรู้ผลเนาะ
2 ชั่วโมงเหรอครับ
ง่ายๆภายใน2ชั่วโมงค่ะไม่นานเลย
เฮ้ย 2 ชั่วโมงครับ ก็ตอนนี้ลุงให้ยื่นเอกสารแล้วนะครับน้องบอกว่ากี่ชั่วโมงนะลูก
ภายใน2ชั่วโมง
ภายใน2ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ภายใน2ชั่วโมงเนี้ยนะฮะเอกสารที่ลุงยื่นไปจะโอเคไหมนะครับแล้วก็ จะกู้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวนี้ลุงโทนี่ขอตัวก่อนนะครับยังไงลุงโทนี่ฝากตรวจสอบด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับลุงไปแล้วครับขอบคุณครับ เฮ้ย อนุมัติแล้วว่ะเฮ้ยเฮงลิสซิ่งนี่มันไวจริงๆนี่2ชั่วโมงเองนะเว้ยมันไวมากอ่ะเครดิตบูโรครับเช็คเครดิตบูโรภายใน2ชั่วโมงรู้เรื่องเลยคุณจะได้เงินไม่ได้เงินนี่มันแจ้งมาละเฮงลิสซิ่งแม่งไวจริงว่ะคืออนุมัติแล้วคือมันอนุมัติแล้วอนุมัติไวไม่ยุ่งยากเฮงลิสซิ่งรู้ใจและจริงใจ ให้ใครๆก็กู้ได้ใครอยากได้เงินไปต่อยอดทำอะไรนะครับลองติดต่อไปที่เฮงลิสซิ่งเขามีหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกเลยเช่น ทั้งสินเชื่อรถยนต์มือสองสินเชื่อเฮงเปลี่ยนรถเป็นเงินสดนะฮะสินเชื่อเฮงมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์สินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้สินเชื่อบ้านสินเชื่อที่ดินก็มีคือแบบคือมันเยอะมากตอนนี้คือลุงโทนี่ได้ทำฟาร์มต่อแล้วนะครับลุงโทนี่ได้ทำฟาร์มต่อแล้วหรือใครก็ตามนะครับมีปัญหาอะไรเรื่องเงินสามารถเข้าไปปรึกษาที่เฮงลิสซิ่งได้เลยนะครับคือเขาเป็นกันเองมาก นะฮะคุณอยากได้เงินเท่าไหร่ยังไงคุณเข้าไปปรึกษากับ Heng Leasing ได้ Heng Leasing นะครับมีมากกว่า500สาขานะฮะคือคุณใกล้ที่ไหนคุณไปที่นั่นหรือโทรนะครับ1361นะฮะ1361คือลองโทรดูก่อนนะครับไม่มีอะไรจะบรรยายแล้วคือมันโอเคทุกอย่างขอไปทำฟาร์มต่อมีเงินทำฟาร์มแล้วเว้ย